ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 7 เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 6 ข้อที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 118 ข้อที่ 24 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า นี่เป็นวันซึ่งพระเจ้าได้ทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในวันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 เทสโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงละความกังวลทุกอย่างไว้กับเรา เพื่อที่เจ้าจะได้ยินเสียงของเรา จงวางใจมอบทุกสิ่งที่เจ้ากังวลไว้ในหัตถ์ของเรา เพราะการทำเช่นนี้จะเป็นการเปิดทางให้เจ้าเข้ามาแสวงหาพักของเราได้โดยไม่มีสิ่งใดกีดขวาง จงยอมให้เราปลดปล่อยเจ้าจากความกลัวที่ซ่อนลึกอยู่ในใจ ลูกเอ๋ย จงนั่งลงเงียบๆอยู่กับเราเถิด ให้ความสว่างของเราส่องอยู่เหนือเจ้า และขับไล่ความมืดมิดออกไปเสีย จงยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน และจำไว้ว่าเราควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตเจ้า จงเปรมปรีและยินดีในวันนี้ที่เราได้สร้างไว้และวางใจในการสถิตอยู่ด้วยของเรา ลูกเอ๋ย อย่าให้ใจเจ้าขุ่นเคืองหรือนึกเสียดายกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น แต่จงขอบคุณเราในทุกกรณี จงวางใจในเราและอย่ากลัวเลย จงขอบคุณเราและเข้ามาพักสงบอยู่ในอำนาจควบคุมสูงสุดของเรา อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ที่ตรงนี้มีคนคอยเข้าใจ ในยามที่เธอ มีความเหงาใจ ทรงห่วงเธอ ทรงคอยให้เธอเริ่มต้นใหม่